สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในเช้าของมื้อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางต่องวดนะคะ จากลุงติ้งเชียงคานค่ะ พี่น้องคะสำหรับงวดที่ผ่านมาแนวทางของลุงติ้งเข้ามาเป็น 37 ตรงๆนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้แอดก็เลยมาถามข่าวแนวทางต่องวดจากลุงติ้งนะคะ แนวทางของลุงติ้งเชียงคานมื้อนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ลุงติ้งคะสวัสดีค่ะ
เออหวัดดีหวัดดีมาพอดีวันอังคารมื้อดีวันอังคารนะ
วันอังคารนั่นแหล้วลุงติ้งนัดวันอังคารเนาะ
เออให้มันได้ อืม
บางหนึ่งหันงวดบางหนึ่งหันลุงติ้งกันนัดวันอังคารนี่ที่เขาอัน
เออมือมือ
37 ตรงๆนั่นนะ
อืม
ค่ะ
เออเพราะว่าเจ้าที่เจ้าท่านเจ้าโหมเพิ่น เพิ่นบ่มักแล้วเพิ่นว่าให้โอ้บ่จักมือใดมือใดออกไปเตอฮือเตอฮือมันสิมีโชคบ่
โอ้
ว่านะ
แมนแมนวันวันอังคารนี่ก็วันแข็งพร้อมเนาะลุงติ้งเนาะ
หามือ หามือหาเวนได้แม่สันเฮาฮอเพิ่นมาบอกนะ
ค่ะ อันงวดที่แล้วนี่ลุงติ้งกับวันอังคารคือกันดีที่มันเข้า 37 นั่น
เออก็วันอังคารว่า
นั่นตัวจำได้อยู่ก็เลยว่าเออลุงติ้งเรานัดวันอังคารต้องถือวันคือเราถือฤกษ์ถือยามคือเรามันจงค่อยสิเป๊ะ
เออบัดนี้แห่งแห่งมันมี ดีมีโฮมมีหยังแล้วของดีของหยังก็ได้แล้วนะเมื่อวันเมื่อวันศุกร์นะเมื่อวันศุกร์คัน
ค่ะ
วัน คือว่าสั่งนาฬิกาเข้านะเออสั่งนาฬิกาเข้าให้เอามาให้เพราะว่าบักนั้นนะมันได้ในนาฬิกาเศร้าห้าวได้จะหึงแล้วมันใช้ไปใช้มาอยู่มันไปค้าไปขาย ไปยังเอาหวยเบอร์นี้มันทึกเกือบจุงวัดนะ
เอามาแต่ไสล่ะนาฬิกาเสาหานี่ล่ะลุงติ้ง
โอ้ มันบักนั้นนะบ่ลุงจิ้งบ่ฮู้บักนั้นเป็นโมเดียวกับลุงจิ้งนะ
ค่ะ
แต่ก่อนมันจนขนาดนี้มันมายืมเงินลุงจิ้งเลยไปซื้องัวซื้อควายซื้อข้าวซื้อน้ำนะ
เออแล้วเพิ่น
ลุงจิ้งให้มันไปซื้อห้าหมื่นมันไปซื้อจริงซื้อของนะ
แล้วเพิ่นไปได้ของดีมาจากทางไหนล่ะลุงติ้ง
อันนี้ เอามันก็รอไป <laughs> รอมาตามภาษามันแล้วมันไหลมาได้หนัก
<laughs> เอ้าก็ดีแท้
ได้หนัก สองห้างนะ หืม
คือดีแท้ซันนี่เดี๋ยวนี้นะคะก็เลยคือถามถามนี่คือว่าอยากรู้ว่ามาแต่ไสที่อยากได้ซันนี่เดี๋ยวนี้นะลุงติ้ง
แต่กี้มันมีค่ายอยู่เดี๋ยวนี้เขาว่ามันว่าเขาเสาเฮ็ดแล้วเพราะว่าสั่งไปเล็กไม้เล็กเมยก็บ่บีบ่เข้าแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เหรอคะ
เออแล้วมันนี้มันสั่งมาไว้นะมันสั่งมาสองอันบ่ละทีแรกนะสองเรือน
ค่ะ
เออสั่งใดนะวันนี้โอ้บัดเทื่อมันบ่มีกูสิสั่งไว้อีกก่อนนะสินะมันว่านะ
อืม
มันนี่มันสั่งมาเรือนนี้เดือนนี้มันใส่เยอะเรือนสั่งที่มาใหม่ให้เนาะเดือนเนี้ย
ค่ะ
แล้วเรือนเก่านะมันเอาไว้ใส่กล่องใส่หยังไว้นะวันนี้ลุงเที่ยงเลยฮัลโหลมันเอามึงมีช่องสามอันแล้วมึงก็ให้กูใช้จักอันได้ไหมสินะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เอาของมันมาใส่ก่อนเรือนทีแรกแรกแรกเนาะมันใส่ก่อนแล้วมันก็จะฮัลโหลเปิ๊กเปิ๊กเดี๋ยวเนาะ
เออ เอาเรือนเก่าเขามาใส่บัดติลุงติ้ง
แล้วมันก็มันก็เบิ่งได้ใส่ได้อยู่แนวเฮาไป
ค่ะ
แต่ว่ามันเก่าแด่ลุงติ้งเอามาใส่เอ้าใส่ไปใส่มาเฮิงเจิบแล้วเนาะนี่นะนะนะ
อืม
อันเก่าสี่ตัวเดียวนะ
ค่ะ
ได้ใส่แล้วนะได้ใส่แล้วนะ
โอ้ เก้าซี่นี่ได้ใส่และบ่ลุงติ้ง งวดงวดที่มันออกเก้าซี่น่ะนะตัวเดียวนี่นะ
เออ เออเออแล้วเฮา เออเออแล้วใส่ก่อนมาหันแดแล้วเฮาไป
เออ
ตอนนั้นมันมานะมันนี่งดแล้วมาสามเจ็ดนี่ก็แมนนะขาแค้นอยู่ดิ
โอ้ยเนาะคือคืออยากได้เด้พอดี <laughs> อยากได้
แล้ววันนี้มันมีอยู่อันนึงเรือนนั้นอันนี้มันเรือนเก่าแล้วข้อมันมาใช้ซื้อๆเนาะบ่
ค่ะ
แล้วมันอยู่อันนึงก่อนเรือนนี้เนี่ยแล้ววันนี้บ้าสิเดฮัลโหลมันสั่งมาให้กูได้นะสิเดว่ากันมานะ
ค่ะ
เมื่อวันเมื่อเว้นเมื่อวันศุกร์นะมันก็
ค่ะ
ว่ามันนะมันก็เจยอยู่แล้วก็มันก็ได้รับรู้แล้วมันก็สิสั่งแล้ววะสิ
ค่ะ
อันเมื่อเว้นเมื่อวันเมื่อคืนมาแล้วมาฝันมันเนี่ย
อืม
สั่งมันนะเมื่อคืนมาฝันว่าเขาในนาฬิกามาให้ฉัน
โอ้ค่ะ
อันนี้วันนี้นี่เลยเนี่ยวันนี้เนี่ยกำลังเราอยู่เนี่ยฝันว่าเขานาฬิกามาให้
บ่แม่นคิดมาก
เอามาแล้วคนลำลัง
บ่แม่น บ่แม่นคิดมากติก็เลยเอาไปฝันคือใด
เออ บ่ได้เอาไปฝังเอามาเบิ่งแล้วคนนั่นลังมาเบิ่ง
บ่หมายถึงว่าบ่แม่นคิด
ว่าเขาเอานาฬิกามาให้
บ่แม่นคิดมากเรื่องนาฬิกาติก็เลยเอาไปฝันซั้นติเดี๋ยวนี้น่ะ
เออจับหัวไปแล้วที่ไปคิดได้ฝันยังไปก็แล้วคืนมาแล้วมาพูดอ้าวฝันว่าเอามาวางไว้อันเตียงนั่งเบิ่งกันอยู่นะ
<laughs> ค่ะ
วันนี้บักฮานั้นมาสูบยามาหันกุกยาอยู่ใต้ไฟอยู่เครื่องมันท่านั้นแล้วขี้กุกยาเป็นไฟนะตกลงใส่หน้าปาดมัน
เอ้า
นับบัดมันละยุ้มไปอ้าวนาฬิกาห้าจิมยังบ่แม่นแก้วซะบ่อันกระจกมันนี่นะสินะ
อืม ค่ะ
มันคือยุ้มมันสิได้เป็นพลาสติกบ่ว่าสิ
ค่ะ
เบิ่งมึงตกใส่กูบักฮาเนี่ยมันไฟไหม้นาฬิกากูแล้วสันว่าให้บักนั้นนะ
<laughs> ค่ะ
เออบักนั้นเลยว่าเอ้าสิให้กูใส่เฮาใดนะสันมันคล้ายๆเป็นคนรุ่นเดียวกันนะ
ค่ะ
มึงสิซื้อให้กูใส่เฮาใดสันเอ้าใส่เฮาใดก็เบิ่งได้แม่นาฬิกากูซื้อมาใหม่ๆเอาว่ะกูก็ซื้อหลายบาทอยู่สิเด้ใช้กูดีว่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ่หันได้เว้าว่าซื้อกันเลี้ยวไปเบิ่งนาฬิกาแล้วเนี่ยก้มไปเบิ่งนะ
ค่ะ
เห็นหลวงพ่อสามคนสามองค์นะนั่งอยู่ในนาฬิกานะ
บ่
เออหลวงพ่อนะนั่งยองๆคือหลวงพ่อคูณเนี่ยเอาผ้าจีวรพาดฟ้าเบิดทุกคนไหม
เออ มีหลวงพ่อสามสามองค์ติ
สามคนเฮียง เออสามองค์มันนั่งอยู่ในนาฬิกาอ้าวนาฬิกาน้อยๆนั่นคือมีค่าตั้งสามองค์คุณสันเบานะ
อืม ค่ะ
วันนี้เบิ่งรถป่านว่านาฬิกาแค่นฟ้าว่าเฮาไปอันหานั่งอยู่นะ
ค่ะ
ถือว่าเรือนใหญ่รถทั้งที่แค่นาฬิกาใส่แค่นั้นแน่
ค่ะ
เบิ่งแล้วอ้าวมันยังมาเป็นสีสันมันเนี่ยมาเบิ่งอยู่มันนี่มันคือเอ๊นาฬิกานี่ก็เป็นเก่าสินะ
อืม ค่ะ
วันนี้พระหลวงพ่อกับผู้เฒ่ามันก็ต้องเป็นเก่าคือเก่าแม่นบ่
ค่ะ
วันนี้นาฬิกาก็เก่าพระสามคนวันนี้มันกลมๆนาก็เป็นหนึ่งคันกลมๆก็เป็นศูนย์มันบ่แม่นหนึ่งเก้าสามก็ศูนย์เก้าสามเลขนะสินะ
อืม ค่ะ
แล้ววันนี้เห็นเห็นเลขไว้ได้เก้าสามตัวเดียวนะนะยังค่อยมาปั้นแหน่
เอาคือมาตรงกันแท้
เราให้คิดแดงไปออกตั้งแต่วันเสาร์ก่อนวันวันไอ้อังคารก่อนพูนะ
อืม
เลขนะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เอ้ามันเฮินแสดงว่าเฮินต้องมาเน้นมาย้ำเป็นบ่เป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
โอ้ฟันป่านนี้มันบ่มีเก้ามันอยู่บ่ได้ว่าฟันเกี่ยวนาฬิกาได้นะ
ค่ะ
เออแล้วเรียกฮะมาอยู่ให้แสดงว่าเฮินมาให้เลขสามนะเพราะว่าลุงจิ้งเด่นสามประเด็นนะแม่นบอก
ค่ะ ค่ะ
โอ้อะไรก็ได้ขอให้ติดสามที่เด่นนะเอาที่แดงเราไปออกคลิปอะ
ค่ะ
เบิ่งแดงนั่นนะอังคารแล้วกลัวเลยลุงจิ้งคอมเมนต์เบิ่งนะ
จ้า
แล้วคนดูเจ็ดพันครั้งคุณนะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เฮ็ดหนังสือเด้อนะ
ค่ะ
เฮ็ดคลิปละหายหายคลิปออมไอ้ที่ลุงจิ้งส่งไปให้นะ
ค่ะ
เออจากใบกนะออกไปตามหันวันนี้หลักสิบมีตัวนั้นหลักน้อยมีตัวนี้จับคู่มีตัวนั้นมีตัวนั้นนะเขาเอาสีเจียงไปตามหันเอาของลุงจิ้งได้ให้เบิ่งสักวัน
จ้า
เออก่อนนะสิเขียนนะเพราะว่าเข้าสอบเข้าเบิ่งตัวหนังสือลุงจิ้งนะนะ
จ้าลุงติ้ง
เพราะว่ามันข้างดี
ค่ะ
เออได้เบิ่งแล้วมันข้างดีแล้วก็เป็นตาเบิ่งเพราะว่าสินะแล้วช่องไอ้เอาที่แดงหันขันไปสินะว่าเลขครูตอนนั้นก็มีสองครูเนาะเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
สองหกสองหกก็มีหกหกก็มีแล้วสามเจ็ดมาล่างตรงๆนะ
ค่ะ
เออแล้วก็วันนี้กะเว้าแล้วหลวงจิ้งก็ชี้ส่งไปให้นะเดี๋ยวนี้เนาะ
จ้าได้ค่ะลุงติ้ง
เออทั้งเลขโบน่าลงทุนแล้วก็เลขสุดมันที่มีพิเศษอีกคือว่าเลขสี่ทิศหลุงจิ้งนี่มันที่มีสี่ตัวเด้อ
ค่ะ
เออแล้วมันก็ไปไปชนกันกับนี่คือเก่าเออสิว่าลุงติ้งไปหาเหรียญแบบบ่ได้เลยมันจะไปตรงกับคือลุงติ้งฟันนะเนี่ยขันฟันแบบนี้เก่านี่มันต้องมีแน่นอนสินะของเรานี่ฟันเขาก็มาให้คู่หนึ่งทิมให้เออมันก็ออกเก่าหนึ่งเดี๋ยวคนนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออก็คู่เดียวแล้วเว้ยบ่บ่มีอย่างแล้วมันก็ต้องเก่าสินะแต่ว่าเห็นให้เขาสองคนนะก็มันมีสองกิ่งเนาะคนนั้นนั่นเอาเก่าหนึ่ง
ค่ะ
ร่มนะแล้ววันนี้นี่คือฟันนะแน่ที่ว่าไปนะ
จ้าลุงติ้งได้ค่ะลุงติ้ง
เออเอาสามีเนาะหลวงติ้งส่งไปให้เดี๋ยวนี้เนาะ
จ้าลุงติ้งขอบคุณลุงติ้งค่ะ จ้าจ้า
เออเออเออ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะลุงติ้ง
เออเออเอาสุขดี
ค่ะ จ้า พี่น้องคะ อันนี้แคปหน้าจอเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คู่โต๊ดนะคะ คู่โต๊ดใช้ได้ตลอดชีพเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องอ่ามีตัวใดที่เด่นๆนะคะ เอามาใส่เนี่ยเข้าสามตัวโต๊ดเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องอ่าอย่าลืมแคปหน้าจอไว้สำหรับคู่โต๊ดนะคะ พี่น้องคะสำหรับชุดนี้นะคะก็แคปหน้าจอเอาไว้คือกันค่ะชุดนี้เป็นตัวเลขที่บ่น่าลงทุนสำหรับชุดบนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอันนี้บ่น่าลงทุนเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเอาไว้นะคะเอาไปเบิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะนี่นะคะพี่น้องชุดเก่งของลุงติ้งนะคะชุดนี้เป็นชุดที่เฮาสิต้องเอาไปซื้อนะคะพี่น้องคะชุดนี้ชุดเก่งลุงติ้งเก้าสามเม็ดเดียวเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะบัดนี้ก็เป็นเลขสี่ทิศของลุงติ้งนะคะเอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้คือกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไอซิมาสรุปให้อีกรอบนึงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอันนี้เป็นลายมือของลุงติ้งที่ลุงติ้งเราส่งเข้ามาให้แอดทั้งไลน์ทั้งเบิดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะหลังจากที่แอดนำอ่าลายมือลุงติ้งลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้แอดก็มาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกเทื่อนึงนะคะพ่อแม่พี่น้องลุงติ้งนะคะแนวทางของลุงติ้งเชียงคานนะคะเข้าตรงๆอ่างวดเก้าซี่นี่ก็ตรงๆงวด 37ก็ตรงๆงวดนี้สองตัวนี้ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเลขสองตัวไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะเอาหลักสิบหลักสิบของลุงติ้งงวดนี้ค่ะหลักสิบเป็นเก้าหลักหน่วยเป็นสามงวดนี้ลุงติ้งให้วิ่งสามนะคะแล้วก็ดับสี่ค่ะสองตัวลุงติ้งเราจับคู่ให้คือเก้าสามนะคะพี่น้องคะเก้าสามนะคะสามตัวลุงติ้งเราจับคู่ศูนย์เก้าสาม หนึ่งเก้าสาม เจ็ดเก้าสามงวดนี้ลุงติ้งเราเน้นเก้าสามเม็ดเดียวนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะนอกจากชุดนี้แล้วนะคะลุงติ้งก็มีเลขสี่ทิศมาฝากพร้อมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนี้ไว้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะอันนี้ก็เป็นเลขสี่ทิศของลุงติ้งนะคะเลขสี่ทิศนะคะมีเก้าสามศูนย์หนึ่งเก้าห้ากับห้าหนึ่งนะคะพี่น้องคะเก้าสามศูนย์หนึ่ง เก้าห้าห้าหนึ่งสามตัวลุงติ้งแล้วก็จับคู่หาเก้าสามศูนย์เก้าสามงวดนี้เน้นเก้าสามเด้อพี่น้องเด้อเน้นเก้าสามนะคะเม็ดเดียวเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะเอาพ่อแม่พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากลุงติ้งเชียงคานค่ะจึงใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะพี่น้องแล้วก็อย่าลืมค่ะถ้าพ่อแม่พี่น้องมักแนวทางของลุงติ้งนะคะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะผู้ละใบสองใบนะคะหาเทียมมีโชคไปนำกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาคลิปนี้นะคะไอ้ก็มีแนวทางของลุงติ้งเชียงคานมาฝากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเพียงซ้ำนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังค่ะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางมื้อนี้นะคะขอบบุญขอบคุณแนวทางจากลุงติ้งเชียงคานค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ